Her Day วันของเธอ
ธนาคารอาคารสงเคราะห์ทำให้คนไทยมีบ้าน โยเกิร์ตพร้อมดื่มตราไทยเดนมาร์กชิลดี ดื่มนมให้สนุกด้วยบุกเคี้ยวได้ ด้านรสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว กรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต เคียงข้างทุกความเชื่อมั่น ดูแลกันตลอดไป พวกเรามั่นใจถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบี
Her Day วันของเธอ
กู
สวัสดีคุณผู้ชมก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Her Day วันของเธอนะคะเจอกันเป็นประจำจันทร์ถึงศุกร์เที่ยงกว่าๆแบบนี้ทางช่อง
Her Day วันของเธอค่ะ
เก้า เอ็ม คอท เอช ดี หมายเลข สามสิบ นะคะ
และอีกหนึ่งช่องทางที่คุณผู้ชมสามารถร่วมพูดคุยกับเราได้นะคะนั่นคือ
ค่ะ
Facebook Live เก้า เอ็ม คอทนั่นเองค่ะในช่องทางนี้เนี่ยคุณผู้ชมสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะอยากทานอะไรหรือว่าแนะนำติชมรายการเรามาได้เลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ อืม ได้หมดเลยตะกี้นี้คุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่า <laughs> เราทำท่าอะไรอ่ะทำให้ดูอีกรอบหนึ่ง
อ่ะคุณผู้ชมให้ทายวันนี้เราทำท่าอะไร
<laughs> นี่อย่างนี้อ่าเหมือนอะไรคะอ่ะเฉลยแล้วกัน
พี่ฝนไม่เหมือนอ่ะ
อ่ะไม่เหมือนหรอต้องยังไง
มันต้องกลางๆนิดนึงเดี๋ยวคุณผู้ชมทายไม่ถูกนี่คุณผู้ชม
<laughs> เฉลยเฉลย
เป็นคำใบ้วันนี้
เฉลย
เรากำลังจะพูดถึงปาท่องโก๋นั่นเองค่ะ
ใช่อุตส่าห์ทำท่าเป็นปาต้องโกะคุณผู้ชมเหมือนไหมเออคือวันนี้นะคะเดี๋ยวเบรกสองอร่อยติดตลาดของเรานะคะจะมีร้านปาต้องโกะในตำนานมาให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ชมแล้วก็ได้ชิมกันด้วยอาจจะไม่ได้ชิมในรายการนะแต่ว่าสามารถโทรสั่ง
เหมือนได้อยู่เอ อ อืม
Delivery อะไรก็ได้เหมือนกันเพราะว่าร้านนี้เขามีมานานถึงเจ็ดสิบปีทีเดียวค่ะ
และยังไม่พอนะคะคุณผู้ชมค่ะร้านนี้นี่นะเขามีรางวัลการันตีด้วย
ใช่มิชลินสองปีซ้อนนะคะแล้วก็เป็นปาต้องโกะที่อ่ะไม่ธรรมดาปกติแล้วจะเป็นปาต้องโกะเอาไปทอดแต่ร้านนี้เขาเอามาย่างแล้วก็ไปทำเป็นอาหารฟิวชั่นได้หลากหลายเมนูมากๆแล้วเมนูอะไรจะทำได้กับปาต้องโกะเข้ากันมากๆเดี๋ยวต้องรอติดตามกันในเบรกสองนะคะ
โอ้ยแต่ละ ถูกต้องแล้วค่ะในช่วงนี้นะคะสาวๆคนไหนนี่นะที่จะต้องใส่แมสตลอดเวลานะอาจจะประสบปัญหาเหมือนกันพี่ฝน่
อือฮึ ใช
นั่นก็คือเวลาถอดแมสออกมาแล้วบางที
แป้งอ่ะติดแมส
ถูกต้อง
อืม
คือหน้าเนี่ยนะข้างล่างนี่คือแบบเละเทะไปหมดเลยนะคะวันนี้เนี่ยปัญหาเหล่านี้เนี่ยจะหมดไปค่ะเพราะว่าวันนี้เนี่ย
ค่ะ ใช่แล้ว
เรามีแป้งพัฟนะคะที่บางเบาแต่ปกปิดได้อย่างทนทานมาฝากกัน
โอ้โห ตอบโจทย์สาวๆมากๆเลยแล้วคนที่จะมาบอกเคล็ดลับดีๆของเราในวันนี้นะคะสาวสวยขวัญใจดิฉันเอง
ถูก ขวัญใจหนูด้วย
พี่ออนอรอนงค์ค่ะนางสาวไทยนะคะคนที่สามสิบของประเทศไทยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า แต่บอกเลยนะคะว่าพี่ออนยังสวยมากๆเลยเดี๋ยวไปหาพี่ออนดีกว่า
มากเลยสวัสดี
สวัสดีค่
พี่ออนสวัส
ค่
ะ
ดีค่
สวัสดีค่
ะ
ะ
ะ
นี
นี่ต้องบอกนะว่าการเวลาทำอะไรพี่ออนของเราไม่ได้จริงๆ
่ ถูกต้อง
ขอบคุณค่ะ
อื ม
ก็ยี่สิบเก้าปีเองค่ะ
พี่ออนดู
โอ้ย
อ๋อ
ค่ะ
นี่ฝนอุตส่าห์พยาย ไม่บวกลบแล้วนะว่ากี่ปีแล้วอ่ะ
แต่
อืม
อืม
ว่าคือโชคดีที่คนยังจำได้นะว่าเออพี่ออนเป็นนางสาวไทยแบบเมื่อประมาณแบบว่ายี่สิบกว่าปีอะไรเงี้ยยังจำได้
ค่ะ ค่ะ
พี่ออนตอนพี่ออนรับรางวัลอ่ะหนูห้าขวบแต่ภาพพี่ออนวันนั้นแบบว่าความนุ่มนวลความสวยงามพี่ออนยังยังจำได้ถึง
อยู่ ค่ะ ค่ะ
ยังจำได้
ทุกวันนี้
ขอบคุณ
ถึงทุกวัน
เลยอ่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นี้ใช่
มีวิธีการดูแลตัวเองยังไงคะพี่ออน
ก็ต้องบอกก่อนว่าผู้หญิงเราเนาะคือถึงจะอายุเยอะแล้วเนี่ยอย่าอย่าหยุดดูแลตัวเอง
ค่ะ
อย่างน้อยๆทานอาหารที่มีประโยชน์พักผ่อนให้เพียงพอแล้วที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยคือการคิดบวกอย่าไป
อืม
อืม
คิดมากหรือนอยกับเรื่องภาวะทั่วไปเพราะว่ามันสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนอยู่แล้ว
ค่ะ
อืม
แล้วก็ดูแลตัวเองค่ะเรื่องของความสวยความงามอย่าให้หยุด
อืม นั่นน่ะสิ
ค่ะ
ถึงจะเป็นคุณแม่แล้วก็ต้องดูแลตัวเองแล้วก็
อย่าหยุดสวย
ผันตัวเองมาเป็นแม่ค้า
ค่ะ
คือมีร้านเสื้อชื่อออนอนง
อืม
ค่ะ
อยู่ที่ตลาดบองมาเช่แล้วแต่ว่า
อะฮะ
ด้วยความที่เราอยู่ในวงการมานานเนาะเราก็อยากจะมีผลิตภัณฑ์อะไรที่เป็นของเราเอง
ค่ะ
ก็เลยคิดค้นเป็นแป้งพับนี่แหละค่ะเพราะว่า
อืม
ถือว่าเป็นแกดเจิตหนึ่งที่ติดกระเป๋าของผู้ห่
ใช
ค่ะ
ญิงและผู้ชายด้วยในสมัยนี้
อืม
แล้วแป้งแบบไหนที่จะสามารถตอบโจทย์ปัญหาของพี่ออนต้องบอกก่อนว่าพี่ออนเนี่ยมีปัญหาเหมือนกันนะเพราะด้วยวัยที่เพิ่มมากขึ้นปัจจุบันก็สี่สิบปลายๆแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม
มันก็จะมีปัญหาเรื่องของริ้วรอย
ค่ะ
มีฝ้ามีกระเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเนี่ยค่ะดูในรูปได้เลยมีปัญหาเหมือน
ค่ะ
อืม
กันนะคือถ้าไม่ได้แต่งเนี่ยมันก็จะต้องมีบ้างแต่พอเราทาแป้งแล้วเนี่ยมันทำให้เรากลับมามีชีวิตชีวาขึ้นเ
ค่ะ ใช
ใช
พราะอย่าง
่
่
น้อยๆมันปกปิดปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วมันก็ทำให้หน้าของเราเนี่ยมีออร่า
ใช่ค่ะ อืม
อืม
แล้วพี่ออนก็บอกวัตถุประสงค์ของโรงงานที่ผลิตเนี่ยก็คือเราเลือกโรงงานที่แบบว่าได้รับมาตรฐานด้วยแล้วโรงงานเองเนี่ยเขาก็บอกว่าปัจจุบันนี้มันมีนวัตกรรมใหม่ล่าสุดก็คือมัลติซอร์คือตัวเนื้อแป้งเนี่ยจะเป็นโมเลกุลที่เล็กแล้วบางเบามากมันจะสามารถเคลือบอยู่บนผิวของเราได้แล้วพี่ออนก็ใส่สารสกัดลงไปในแป้งด้วยเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
อืม
เวลาเราทาแป้งเนี่ยมันก็จะเป็นการดูแลผิวไปในตัว
ค่ะ
ซึ่งสารสกัดที่พี่ออนใส่ลงไปนะคะมีทั้งฟูลารินจะเข้าไปเติมเต็มจะเข้าไปดูแลผิวที่เป็นปัญหาเรื่องของริ้วรอยฝ้ากระด้วยแล้วก็จะมีคอลลาเจนทำให้ผิวของเราเนี่ยดูเด้งขึ้นแล้วก็ดูมีสุขภาพดี
ค่ะ อืม ค่ะ เด้ งๆอืม
ส่วนโกลเด้นซีเนี่ยจะช่วยในเรื่องของลดจุดด่างดำใครที่แกะสิวแล้วมีรอยแดงทิ้งไว้ค่ะเมื่อใช้
อืม
อืม
แป้งอย่างต่อเนื่องนะคะ
ค่ะ
ทำให้ผิวของเราเนี่ยดูสว่างกระจ่างใสเพิ่มมากขึ้น
อ๋อ
แล้วยังมีสารกันแดดที่ป้องกันถึง สามสิบห้า พี เอ บวก
อ
ค่ะ
บวกด้วยเพราะ
ืม
โอ้โฮตอบโจทย์มาก
ฉะนั้นมันครอบคลุมตอบโจทย์สำหรับคนที่อยากจะมีแป้งไว้ติดตัวทาแล้วปกปิดปกป้องป้องกันแล้วดูแลผิวในขั้นตอนเดียวเลย
อืม ค่ะ
และอย่างเมืองไทยเนี่ยเป็นเมืองที่โอ้โหแดดแรง
อากาศ
ร้อนใช
มาก
ร้อน
เว่ลาที่แทบแทบแป้งลงไปเนี่ยมันก็เหมือนเป็นการแบบว่าเพิ่มเติม
ใช่
barrier ของผิวของเรา
ใช
ถู
่
ด้วย
กอะ
ป้องกันแดดเนาะ
อืมใช่ค่ะ
อย่างพี่ออนเนี่ยคือถ้าเราแต่งหน้ามาอย่างเงี้ยเราต้องมีการเติมมีการแทประหว่างวันอยู่แล้วคือเราทาไปเนี่ยเราสามารถเติมไปได้เลย
แชประหว่าง
อ
ในระหว่างวันใช่
วันได้เลย
ืม
นี่ค่ะนี่
นี
แล้วมันจะไม่เป็นเป็นร่องเป็นคราบเลยเราสามารถเติมไปได้
่ ค่ะ โอ
เราใส่
น้องขออนุ
้
แมสเราก็สวยสวยทะลุแมสได้ค่ะ
ญาตดูได้ไหม
สวยทะลุแมสได้เหมือนกัน
นี่
แล้วตลับสวยด้วยค่ะพี่
นี่ค่ะ
ใช
ออน
อันนี้เป็นตลับใหม่ล่าสุดเลย
่
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ตัวแป้งก็จะมีสกรีนชื่อออนอ
ค่ะ
อุ้ยน่า
นงด้วยอันนี้เป็นแบบ
ออนอนง
รัก
ว่า ของพี่ออนแน่นอน
ค่ะ
อืม
แล้วมีให้เลือกสองเบอร์สองเฉดสีคือถ้าใครผิวขาวแบบพี่ออนเนี่ยใช้เบอร์ศูนย์สองได้
ค่ะ ศูนย์สองนะคะ
ส่วนถ้าใครผิวสองสีผิวเข้มนิดนึงก็ใช้เบอร์ศูนย์สาม
อือฮึ อืม
ซึ่งอย่างที่บอกว่าในนี้มันมีสารสกัดที่จะช่วยบำรุงผิวพอเราใช้อย่างต่อเนื่องไปแล้วคือพี่ออนเนี่ยได้ทดลองใช้ก่อนที่จะวางขายในตลาดคือเราทดลองใช้แล้วเรามีความรู้สึกว่าพอเราใช้ไปเนี่ยผิวของเราเนี่ยที่มีปัญหาริ้วรอยหรือมีฝ้ากระเนี่ยมันจะจางลง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
เพราะว่าสารสกัดทั้งฟูลเลอรินทั้งคอลลาเจนรวมไปถึงโกลเด้นซีเนี่ย
อืม ค่ะ
มันจะช่วยเข้าไปดูแลปัญหาให้มันลดลง
ค่ะ
อย่างน้อยๆเนี่ยเมื่อใช้อย่างต่อเนื่องไปอันหนึ่งตลับหมดไปแล้วเนี่ยคุณจะเห็นเลยว่าผิวของคุณเนี่ยดีขึ้น
พี่อ้อ
อืม
เนี่ยค่ะ
ขออนุญาตนะแอร์ว่าเห็น
เนี่ยโทษค่ะลูก
เนี่ย
ชัดเจนเลยอะ
เนี่ย
เทียบให้เห็นเลย
คือผิวมันจะสว่างขึ้นมา
มันจะดูเนียน ค่ะ
ค่ะ
อีกหนึ่ง step เลย
ค่ะ
นี่ค่ะพี่ออนเป็นคนขาวนะพอทาแป้งไปปุ๊บเนี่ยมันจะนวลขึ้นมาเลยค่ะนี่
ค่ะ
ค่ะ
นี
มันจะเนียนแล้วมัน่ก็ปกปิดแต่เนื้อแป้งบางเบานี่คือ
บางเบา
อืม
นี่คือคุณสมบัติเด่นชัดของแป้งออนโนแล้วก็มีคนทักมาใน inbox พี่ออนอะว่าจะหาซื้อได้ที่ไหนยังไงราคาเท่าไหร่
อืม ๆ
ต้องบอกว่าในรายการที่เรามาออกรายการสดนะแล้วมันเป็นโปรโมชั่นเท่านั้นถึงจะได้แบบนี้ซึ่งไปซื้อกับพี่ออนที่ร้านเสื้อก็ได้แต่แป้งนะได้ใน
อ
อา
ราคาปกติแต่
า ค่ะ
ค่ะ
มาออกในรายการ Her Day วันนี้เนี่ยพิเศษสำหรับแฟนๆรายการ Her Day เลยค่ะซึ่งปก้ติเนี่ยแป้งหนึ่งตลับก็แปดร้อยเก้าสิบแล้วนะแ
เย
ค่ะ
ต่วันนี้จัดเป็นเซตให้คุณผู้ชมเลยจะได้แป้งแต่เพียงแค่คุณต้องเลือกสีถ้าคุณ
ค่ะ อืม
ค่ะ
ผิวขาวแบบพี่ออนก็ใช้เบอร์ศูนย์สอง
แบบพี่ออนศูนย์สอง
ถ้าผิวเข้มผิวสองสีก็ใช้เบอร์ศูนย์สาม
ค่ะ
วันนี้จะได้รับแป้งไปทั้งหมดสามตลับ
สาม ตลับ
อืม
ได้กันแดดผสมรองพื้นเนื้อใยไหมอีกหนึ่งขวด
เลย อื
โอ้โฮ
ม
แล้วโทรมาให้ทันในรายการมีจำนวนจำกัดเพียงแค่หนึ่งร้อยสายเท่านั้นนะ
ค่ะ
จะได้รับสร้อยพร้อมจี้พระพิฆเนศ
โอ๊
โอ
แบบนี้ไม่มีที่
้
ย
รายการอื่นเลยนะมีที่
ค่ะ
Her Day อย่างเดียวเลย
สำหรับแฟน ๆ Her Day โดยเฉพาะเลยนะ
ใช่เนี่ย คือรวมแล้วทั้งหมดเนี่ยคือสี่พัน
อืม
กว่าบาทเลยนะแต่วันนี้คุณจ่ายเพียงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทฟังไม่ผิดนะคะ
ค่ะ อ้อ
เออ
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นจะได้รับแป้งไปสามตลับนะคะ
ค่ะ อืม
กันแดดผสมรองพื้นเนื้อใยไหมอีกหนึ่งขวดซึ่งอันนี้เนี่ยมี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกเลย
ค่ะ
แล้วโทรมาให้ทันหนึ่งร้อยสายเท่านั้นเฉพาะในรายการสดแล้วก็เรายืดไปให้ประมาณหนึ่งชั่วโมงเศษๆเท่านั้นนะ
อา
ค่ะ
ในรายการหนึ่งร้อยสายเท่านั้นนะคะจะได้รับสร้อยพร้อมจี้พระพิฆเนศแบบนี้ให้ไปเลยค่ะถือว่าเป็นสิริมงคลกับตัวเราเอง
ค่ะ ค่ะ ใช
ค่ะ
เนาะแล้วพี่ออ่นก็แบบเรียนจบนาฏศิลป์มาด้วยเพราะว่าสิ่งนี้เนี่ยก็คือสิ่งที่แบบอยู่กับตัวเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากจะฝากฝากไว้ว่าคือถึงแม้เราจะเป็นคุณแม่เป็นสาวยุคใหม่หรือสาวทำงานเนี่ยไม่ว่าจะผ่านไปเท่าไหร่เราก็ต้องดูแลตัวเองเรื่องของความสวยความงามเรื่องของสุขภาพภายในนั้นเป็นสิ่งที่พวกเราต้องดูแล
ค่ะอืม ใช่ค่ะ อืม
อย่าละทิ้งต้อง
ค่ะ
ค่ะ
บอกว่าคือเนี่ยวัยปีนี้พี่ออนสี่สิบเก้าแต่มีความรู้สึกว่า
อืม
อืม
เราก็ไม่ต้องสี่สิบเก้าสิเราก็ยังยี่สิบแปดได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม ๆๆใช่ พี่ออน คืออายุอะลืมไปเลย
ใช
แล้วก็เราก็ยังปฏิบัติตัว
่
แล้วก็ยังคงดูแลตัวเองอย่างต่อเนื่องนะคะ
ใช
เพราะฉะนั้นคือ
่
อ่า เวลารวมถึงอายุจะทำอะไรเราไม่ได้เลยอืม
ใช่ใช่แล้วยิ่งอย่างที่ออนบอกว่าพอพี่ออนมีแป้งที่เป็นของตัวเองเนี่ยเวลาไปไหนมาไหนเนี่ยเราก็สามารถแนะนำพูดให้เขาได้รู้ว่าเนี่ยจริงๆปัจจุบันนี้มันมีแป้งที่เนื้อแป้งบางเบาแต่ปกปิดแบบนี้นะไม่ว่าคุณจะแต่งหน้าลุคไหนก็ตามคุณก็สามารถสวยใสได้หรือแม้แต่คุณผู้ชายเอง
ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
ที่เขาแบบอยากดูแลตัวเองอ่ะคือไม่ต้องไปทาครีมเยอะอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม
เพียงแค่ทาแป้งออนอนงเนี่ยคุณก็ได้รับการดูแลผิวไปในตัวด้วย
โอ้โ
ค่ะ
แล้วยังได้รับความมีออร่าบนใบหน้าด้วยการใช้แป้งอย่างที่บอกว่าสารสกัดที่เราใส่ลงไปเนี่ยมันเป็นสารสกัดที่ช่วยดูแลผิวจริงๆ
ฮ
ค่ะ
ค่ะ
ทั้งฟูลาลีนทั้ง
พี่ออน อือฮึ
คอลลาเจนทั้งโกลเด้นซีเนี่ยทั้งสามตัวเนี่ยจะช่วยดูแลและปกป้องผิวของเราพร้อมกับกันแดด
ค่ะ ค่ะ
สามสิบห้าพี
โอ้โฮ
เอ บวกบวกด้วยนะคะสารสกัดขึ้นอยู่หน้าจอเลยค่ะนี่คือสิ่งที่ที่เราอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าใช้แป้งออนอนงคุณก็สามารถสวยทะลุแมสได้คุณไม่ต้องเป็นนางงามแต่คุณก็สามารถสวย
นี่นะคะ
อื
ได้เ
ม
อ้อ
พราะวันนี้นางงามมาเสิร์ฟความงามให้ถึงบ้าน
นี่เลยอะอืม
อ๋อ คุ้มมากอะพี่
ใช
ใช่ค่ะ
ออน
่
เบอร์โทรอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ศูนย์ สอง แปด ห้า สาม แปด เก้า แปด เก้า ศูนย์ สอง แปด ห้า สาม แปด เก้า แปด เก้า นะคะสามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะราคาโปรโมชั่นตอนนี้คือ
ค่ะ
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทคุณจะได้รับแป้งไปทั้งหมดสามตลับนะคะ
ค่ะ
กันแดดผสมรองพื้นเนื้อใยไหมอีกหนึ่งขวดโทรมาให้
อืม
อืม
ทันในรายการสดของรายการ Her Day เท่านั้นค่ะจะได้รับสร้อยพร้อมจี้พระพิฆเนศแบบนี้นะคะราคาเต็มๆเลยคือ
ค่ะ
สี่พันสี่ร้อยห้าสิบ บาท
อืม
แต่คุณจ่ายเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า
โอ้โฮ
บาทค่ะ
อืม
พี่ออนขอโทษนะคะไม่ทราบวันนี้เอามาไหมคะ
จ้า
เดี๋ยวเออขออนุญาตจ่ายตรงนี้เลย มีไหมคะ
ขอจองตรงนี้เลยใน
ขอจอ
จองตรงนี้เลย
รายการ
แคปแคปหน้าจอแคปหน้าจอถ้าโทรไม่ทันแคปหน้าจอแล้วหลังจากจบรายการแล้วโทรก็ได้จะได้รับสิทธิ์นี้เลยเพราะว่าจริงๆต้องบอกว่ามีรายการ
เออ ค่ะ
Her Day รายการเดียวนะที่มีพระพิฆเนศจริงๆเลยค่ะ
อืม
อืม
เพราะก่อนหน้านี้จะมีเซตอื่นแต่วันนี้เป็นการเปิดตัววันแรกเลยที่รายการ
ค่ะ อ๋อ
Her Day กับการได้รับสร้อยแล้วก็จี้พระพิฆเนศด้วยแล้วได้รับแป้งไปทั้งหมดสามตลับกันแดดผสมรองพื้นอีกหนึ่งขวดแล้วก็สร้อยพระพิฆเนศอีกหนึ่งเส้นอันนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือ
คุ้ม
อ้อ
ขอโทษนะ
มาก
ในในส่วนของแป้งแล้วก็ในตัวรองพื้นเองเนี่ยนะ
ค่ะ รองพื้นเนี่ย
ค่ะ
พี่ออนคือต้องบอกว่าตกชิ้นละสองร้อยกว่าบาทอะนิด
อืม
ถูกก็
เดียวอะถูกมาก
ในภาวะแบบนี้นะการจะ
คุ้มค่ามาก
อืม
จ่ายเงินแต่ละครั้งอะคือเราก็หัวอกแม่เหมือนกันนะหัวอกแม่เหมือนกันคือแต่เป็นแม่ก็อย่าหยุดสวยอะ
เราก็คิดแล้วคิดอีกเนาะแม่เนาะอืม ใช
อืม
บอกลู่กนิดนึงนะราคาไม่ถึงพันบาทขอแม่สวยนิดนึงอะไรเงี้ยแล้วก็อยู่ได้ยาวๆเลยนะเนี่ยคือ
อืม อ่า
ใช่ค่ะ
สามตลับเนี้ยอยู่ได้แบบว่าหลายเดือนเลยอะนะถูกค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยแป้งออนอนงต้องบอกว่าเน้นย้ำว่าแป้งออนอนงนะคะสวยครบจบในหนึ่งเดียวจริงๆทั้งปกป้องปกปิด
หลายเดือนเลยค่ะ ค่ะ อืม
ป้องกันแล้วก็กันน้ำกันเหงื่อด้วยนะคะมี
อืม
ค่ะ
สารสกัดที่ดูแลผิวค่ะต้องรีบโทรมาสั่งแล้วนะคะที่หมายเลข ศูนย์ สอง แปด ห้า สาม แปด เก้า แปด เก้า ศูนย์ สอง แปด ห้า สาม แปด เก้า แปด เก้า นะคะแคปหน้าจอตอนนี้แล้วโทรหลังจากจบรายการได้อีกหนึ่งชั่วโมงค่ะเรามี
ค่ะ
จำนวนจำกัดด้วยนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นสร้อยพร้อมจี้พระพิฆเนศนะคะย้ำอีกครั้งหนึ่งจะได้รับแป้งไปสามตลับ
ค่ะ อืม ค่ะ
กันแดดผสมรองพื้นอีกหนึ่งขวดและสร้อยพร้อมจี้พระพิฆเนศในราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ
อืม
คุ้มค่า
อืม
สวยแล้วคุ้มค่า
มากๆถูกต้อง
ค่ะ
อืม
นอกจากจะปกปิดและยังป้องกันดูแลทุกอย่าง
ใช่
ใช
เลย
บำรุงด้วย
่
คุณผู้ชมตลับสวยมากนะ
อืม ตลับสวยมาก แล้วก็
เอาจริงๆ
ค่ะ
ดูหรูหรามากเลยอ่ะพี่ออน
พกพาสะดวกมากด้วยนะคะ
ใช่ค่ะนี่
อืมมีแบบว่าแบบชั้นใส่พับไว้ให้
อืม ใช
ใช่
ด้ว่ ย
สะดวกสบายแยก
ใช่ค่ะ
สะอาด
ชั้นให้เรียบร้อยเลยนะ
ค่ะ
อ่าก็ฝากไว้นะคะผู้หญิงอย่าหยุดสวยค่ะแต่ถ้าอยากสวยก็ต้องแป้งออนอนงค่ะ
คะ ค่ะ ใช่ค่ะ นี
อย่าลืมรีบโท่รไปนะคะ ศูนย์สอง แปดห้าสามแปดเก้าแปดเก้าค่ะ
แปดห้าสามแปดเก้าแปดเก้า นะคะ รีบโทรมาค่ะ วันนี้ขอบคุณพี่ออนมากๆ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ะ
มาเสิร์ฟความสวยถึงที่แล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ใช่
คุ้มค่ามากๆด้วยนะคะ
ถูกต้องค่ะ
อืม
เอาล่ะพี่โฟน เดี๋ยวเราเบรกกันสักครู่นะคะ เพราะว่าช่วงหน้าอย่างที่บอกเอาไว้แล้วนะคะ เราจะพาคุณผู้ชมไปกินปาท่องโก๋แบบฟิวชั่นเก๋ๆ
ค่ะ อืม
อร่อยและแอร์ว่าจริงๆอ่ะได้สุขภาพด้วยนะเพราะเขาใช้ระบบย่างเออ
ใช่แล้ว ระบบย่างจะเป็นยังไงเดี๋ยวกลับมาติดตามกันค่ะ
Her Day วันของเธอ
ยาหม่องตราถ้วยทอง ยาหม่องตราถ้วยทอง เมื่อมีอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ บรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ เคล็ดขัดยอก ฟกช้ำ ยาหม่องตราถ้วยทอง
ในวันที่เขาดูถูกเราตั้งแต่แรกเห็น แค่เพราะเราเลือกทำสิ่งที่ต่าง แต่เราก็ยังยิ้ม เพราะเราต้องเข้มแข็งพอที่จะยิ้มสู้ เพื่อจะได้ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
ความสุขของผมคือการได้อยู่กับครอบครัวที่ผมรัก ผมเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์หลากหลาย ครบห้าหมู่ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และผมเลือกน้ำว่านหางจระเข้ เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตราปาวงเต้ ปาวงเต้อะโลเวรา เครื่องดื่มจากน้ำว่านหางจระเข้แท้ มีว่านหางจระเข้ที่มีประโยชน์ ใส่ใจตัวเองและคนที่คุณรักด้วยปาวงเต้อะโลเวรา นึกถึงอะโลเวรา นึกถึงปาวงเต้
ซื้อของที่ไหนคุ้มที่สุดช็อปสนุกที่สุดของความคุ้มต้องช็อปมาเนีย สินค้าหลากหลายราคาดี การันตีคุณภาพโดย เอ็ม คอท สั่งซื้อสะดวกได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมโปรโมชั่นสุดคุ้ม ลดสูงสุดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พิเศษสุดๆช็อปที่ ช็อปมาเนีย ดอท เอ็มคอท ดอท เน็ต มีส่วนลดเพียงพิมพ์รหัส ที วี หนึ่งศูนย์ศูนย์ ลดทันที หนึ่งร้อย บาท เมื่อซื้อสินค้าครบ หนึ่งพัน บาท ตั้งแต่วันที่ สิบหก มิถุนายน ถึง สิบห้า กรกฎาคมนี้
ใครไม่อยากตกเทรนด์ฟังทางนี้ ครั้งแรกของไทยเดนมาร์ก โยเกิร์ตพร้อมดื่มปราศจากไขมันกลิ่นเสาวรสผสมบุก ตราไทยเดนมาร์กชิลดี ไขมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ น้ำตาลน้อยกว่า หาซื้อได้แล้ววันนี้
กลับละต้องไปย้อมผมที่ร้านอีก ทำเองที่บ้านก็ได้ ด้วยโอเคเฮอร์เบิลแค่ สิบห้า นาทีเอง ใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
เฮียขอยาหม่องน้ำตาถ้วยทองสองสี่เก้าสาม
ถ้วยทองมียาหม่องน้ำที่ไหน
มี
มันไม่มี
มี
ไม่มี
มี
ไม่
มี
มี
รู้สักทีว่ายาหม่องน้ำตราถ้วยทองสองสี่เก้าสามมีขายมานานแล้ว
โค้กไม่มีน้ำตาลสูตรใหม่อร่อยซ่าใช่กว่าเดิม
Yes No Yes Yes No I need to try it first.
ลองยัง
Her Day วันของเธอ
ยาหม่องน้ำตราถ้วยทองสองสี่เก้าเก้าไปไหนไปด้วยช่วยบรรเทา ครีม เก้าสิบเอ็ด อี คืนความชุ่มชื่นให้แก่ผิวทำให้รอยแตกลายดูจางลงครีม เก้าสิบเอ็ด อี มีเลมีเฮกว่าเดิม
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการ Her Day วันของเธอนะคะ อย่างที่เราได้บอกเอาไว้นะว่าวันนี้เนี่ยเราจะพาคุณผู้ชมไปกินปาท่องโก๋กัน แต่ก่อนที่จะไปชิมปาท่องโก๋
ค่ะ
พี่ฝนอยากจะพาพี่ฝนเนี่ยนะไปดูแลสุขภาพด้วยการหานมอร่อยอร่อยดื่มนะคะ นอกจากจะได้ในเรื่องของสุขภาพแล้ว ยังได้ลุ้นรับโชคด้วย
ใช่แล้วค่ะ คืออยากจะบอกคุณผู้ชมนะคะ ว่าใครที่ชอบดื่มนมไทยเดนมาร์กนะ อย่าเพิ่งทิ้งกล่องนะคะ ส่งมาร่วมสนุกกับกิจกรรมดื่มปั๊บลุ้นรับโชคกับนมไทยเดนมาร์ก ยู เอช ที ค่ะ ซึ่งทางองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยหรือว่าอสค ผู้ผลิตแล้วก็จัดจำหน่ายนมไทยเดนมาร์ก นมโคแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ผสมนมผงจัดขึ้นค่ะ เพื่อสนับสนุนให้คนไทยหันมาดื่มนมเพิ่มมากขึ้นนะคะ และกล่องนมล่ะค่ะที่สามารถส่งมาร่วมลุ้นรับโชคกันได้นั้นนะคะ ก็จะนำเข้าไปสู่กระบวนการรีไซเคิลเพื่อลดขยะอีกด้วยนะคะ โอ้โห ดีหลายทอดมากๆเลย
เป็นโครงการที่ดีมากๆ นอกจากจะได้สุขภาพแล้วเนี่ยนะคะ ยังลุ้นรับโชคและที่สำคัญเนี่ยช่วยดูแลโลกด้วยเนาะ
ด้วยใช่
ถูกต้องแล้วค่ะ กติกาง่ายมากๆเลยนะคะ เพียงคุณผู้ชมเนี่ยนะดื่มนมไทยเดนมาร์ก ยู เอช ที ชนิดใดรสชาติใดก็ได้ค่ะ หลังจากที่ดื่มเสร็จนะก็นำมาตัดด้านข้างนะคะ ล้างให้สะอาด เช็ดหรือตากให้แห้งนะคะ เขียนชื่อที่อยู่พร้อมเบอร์โทรศัพท์ให้ชัดเจนนะคะ แล้วก็ติดกับกล่องนมให้เรียบร้อยเลยนะจ๊ะ ส่งมาตามที่อยู่ที่ขึ้นให้ที่หน้าจอเลยนะคุณผู้ชม ส่งมาที่ สามแปดแปดทับสี่เก้า โครงการชิคดิสทริกซอยรามคำแหง ห้าสิบสาม นะคะ ถนนรามคำแหง แขวงพลับพลา เขตวังทองหลาง กรุงเทพมหานคร หนึ่งศูนย์สามหนึ่งศูนย์ นี่อย่าลืมใส่เบอร์โทรด้วยนะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า แปด ห้า ค่ะ
ส่งมาเพื่อลุ้นรางวัลพิเศษทุกสัปดาห์เลยนะคะ แล้วก็ยังมีสิทธิ์ร่วมลุ้นรางวัลใหญ่ทองคำหนัก สิบ บาทในสัปดาห์สุดท้ายอีกด้วยค่ะ เขาจะเริ่มจับรางวัลครั้งแรกวันที่ เก้า กรกฎาคมนี้นะคะ แล้วก็หมดเขตรับชิ้นส่วนวันที่ ยี่สิบ กันยายน ส สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมนะคะสามารถติดตามการจับรางวัลแล้วก็รายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ดื่มปั๊บลุ้นรับโชคกับนมไทยเดนมาร์กดื่มนมไทยเดนมาร์ก ยู เอช ที แล้วส่งกันเข้ามาเยอะๆนะคะ ส่งมากยิ่งมีสิทธิ์มากนะคะ เอาล่ะ ตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ กลิ่นของปาท่องโก๋เริ่มแบบโอ้โหโชยมาแล้ว ว่าแต่จะชวนน้องแอร์ไปทานน้องแอร์หายไปไหนแล้วอะ
มาจ้ามาจ้าด้านนี้เลยจ้าปลาท่องโกหอมๆจ้า
อ้า ว ไวนะเราไวนะ
อันแน่นอนพี่ฝนดูเขาใช้วิธีการย่างแบบนี้
อ๋อเขาย่างแบบนี้
แต่หอมมาก
หอมมากๆเลย คือต้องบอกนะว่าเนี่ยแหละค่ะปาท่องโก๋ย่างที่เราอยากจะนำเสนอในวันนี้คือพิเศษมากๆ
นี่
นอกจากจะทานปาท่องโก๋แบบนี้กับนมหรือว่ากับน้ำเต้าหู้ตอนเช้าๆนะ
ค่ะ
ที่ร้านนี้นะคะปาท่องโก๋คาเฟ่ค่ะ เขาเอามาทำเป็นแบบอาหารน่ะ นี่อยากจะให้ดูตรงนู้นนะคะ
นู่นทางนั้น
โอ้โห หลากหลายเมนูมากๆเลยถ้าอย่างนั้นให้เราสองคน
ค่ะ
present มันอาจจะแบบเอ๊ยยังไม่ครบถ้วนเคอะเขิน
เคอะเขิน ใช่
เอางี้ดีกว่าเชิญพบกับเจ้าของร้านปาท่องโก๋คาเฟ่ขอต้อนรับคุณปิงค่ะ
เย
สวัสดี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณปิ
คุณปิงเชิญเลย
งคุณปิงไม่อยู่ทางนี้ก็ได้เนาะตรงนี้มันแอบสูงนิดนึงนะแล้วพวกเราก็ตัวเล็กกันหมดเลยอ่ะพี่ฝนเรามาหลบหลบ
ได้ค่ะ
เราเป็นแบบไซส์จิ๋วกันหมดเลย
ทางนี้ ใช่
ได้ค่ะ
คุณปิงแอร์ได้ยินว่าประวัติของร้านในปาท่องโก๋ย่างจริงๆแล้วมีมานานกว่าเจ็ดสิบปี
ค่ะ
ใช่ค่ะ ตั้งแต่รุ่น ตั้งแต่รุ่นอากงเลย
รุ่นอากงเลย
ใช่ก็คือตั้งแต่รุ่นอากงตอนนั้นคือส่งตามร้านกาแฟ
อ
ค่ะ
เป็นเหมือนขายส่งมากกว่า
ืม
ก็คือขายตามย่านอ่ารัตนโกสินทร์ค่ะ
ค่ะ อ่า
อืม
ซึ่งก็จะย่างปลาท่องโกโต้รุ่ง
โต๊ะ
โต้รุ่งใช่
สมัยนั้นก็คือย่างแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เหรออ๋อ
โต้รุ่งก็คือตั้งแต่กลางคืนยันเช้าอย่างนี้เลย
อ่าขอโทษค่ะ สมัย ใช่แต่สมัยนั้นน่ะทอดอย่างเดียว
อ่
ทอดอย่าง
เป็นแบบ
า
เดียว
ตั้งแต่
สมัยโบราณนะเนาะ
ที่พระนครยังเป็นรถรถราง
รถรถราง
ใช่ค่ะ
โห
ก็คือทอดโต้รุ่งแล้วก็
ย้อนไปหลายปีมาก
ส่งตามร้านกาแฟ
ร้านกาแฟ
หลัง
ค่ะ
ต่าง
จากนั้นเนี่ยก็เปลี่ยนมาเป็นปลาท่องโกเสวย
ๆค่ะ
คืออันเนี้ยถูกคนเรียกว่าตั้งชื่อให้มากกว่า
อ๋อ อ๋อเหรอ
ปาท่องโก๋เสวยแถวย่านบางลำพูใช่ไหมคะ
ใช่ ย่านพระนคร
อ่า
ทีนี้ในวังก็ชอบสั่งเข้าไป
อ๋
คนก็เลยเรียกว่าโอ้ปลาท่องโกเสวยปลาท่อง
อ่า
อ
โกเสวยก็เป็นรุ่นที่สองต่อมาจาก
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
จากรุ่นอากงค่ะ
ค่ะ
อ้าวแล้วมันถึงรุ่นเราอ่ะ
รุ่นปิงก็คือเป็นปาท่องโก๋คาเฟ่มาตอนนี้สักปาท่องโก๋เสวยก็ยังยังมีอยู่ปกติ
รุ่นคุณปิง ค่ะ ยังอยู่นะ
ค่ะ
เป็นรุ่นที่สอง
อือหือค่ะ
ส่วนปาท่องโก๋คาเฟ่เนี่ยเป็นรุ่นรุ่นที่สามซึ่ง
ค่ะ
ปาท่องโก๋คาเฟ่นี่มีมาสิบห้าปี
โอ
โอ้โห
ค่ะ
้
เฉพาะรุ่นพี่พี่ปิงเนี่ยนะ
ใช่ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนะคุณปิงแล้วจริงๆเพราะต้อง
มันก็ย่างมาตั้งแต่สิบห้าปีที่แล้วค่ะ
แต่ว่าปลาท่องโกะเสวยก็จะเป็นรุ่นระบบทอดอยู่
ใช่ค่ะ
แต่ว่าของเราเอามาดัดแปลงไอ้อยากรู้ว่าเพราะอะไรเราถึงเริ่มเอามาย่างแทนนะคะ
ใช่ ค่ะคือความจริงปาท่องโก๋มันอยู่มากับคนไทยตั้งแต่
นานมาก
เหมือนมันเป็นอาหารเช้าเนาะซึ่งค่นที่ทานอ่ะ
ใช
อายุมากขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
หรอ
คือคือคนที่ทานสมมติเป็นลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะคือมันเหมือนมันเป็น family ที่แบบ
เออ เหมือน โตไปด้วยกัน โตไปด้วยกันอืม
ใช่ใช่อาอึ้มสวัสดีค่ะ
ค่ะ
อืมอืม
ลูกเขาก็ทาน คุณแม่ก็ทานจากสมัยก่อนอาจจะทานได้สามตัว
ค่ะ
หมด
ค่ะ
อืม
กล่องเลย
อ่า
อ่า
หมดถุงถุง
อ่า
อือหือ
หนังสือพิมพ์อ่ะ พอแก่ขึ้นก็เริ่มเหลือตัวเดียวเหลือครึ่งหนึ่งซึ่ง
ทานน้อยลงทานได้น้อยลง
เราก็ปรับพัฒนาสูตรพัฒนา
อื ม
วิธีการทานมาตามกับลูกค้าค่ะ
วัยต่างๆที่มันเพิ่ม่มากขึ้นเวลาเราอาจจะต้องแบบเออใส่ใจในเรื่องของสุขภาพมากขึ้นคุณปิงก็เลยอ่ะเอางี้จากทอดเรามาย่างอ่า
ใช ใช่แบบ ใช่ค่ะ ใช่ตอนสิบห้าปีที่แล้วตอนนั้นใช่
อ
อ๋อื
ม
ค่ะ
แล้วเห็นบอกว่าได้มิชลินสองปีเลย
โอ้
ใช่
เออ
ดีใจจังเลยได้มาได้ยังไงคุณ
โอ้
อันนี้
เบง
อันนี้ด้วยความที่ร้านเนี่ยถือว่าดังในนานาชาติ เพราะว่า
ค่ะ
คนจีนคือปาท่องโก๋เป็นของคนจีนใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเราอะชนะ มิชลินใน local จีนด้วยคือสมมุติ
อืม
อืม
ถ้ามาที่เมืองไทย แบบมาเลเซีย
อือหือ
สิงคโปร์
อือหือ
ไต้หวัน
ค่ะ
ฮ่องกงเนาะแล้วก็จีนเขามีปาท่องโก๋เขาอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่เขามาที่นี่
ใช่
เพื่อที่จะมาทานปาท่องโก๋คาเฟ่
ใช่มาดูว่าทำไมทำไม
มันต้องเด็ดแหละ
อุ้ย
เพราะว่าแอร์เห็นนะนอกจากปลาท่องโกะที่มันเด็ดแล้วนะโอ้โหคุณคุณเอามาทำฟิวชั่นเยอะมากคุณปิง
นี่ไง เดี๋ยวฝน move ไปตรงนี้ด้วย
อ่ะเดี๋ยวเราเดินไปทางนู้นกันดีกว่าเนาะ
ได้
คุณปิงที่ที่บอกนะคะนอกจากจะทานปาท่องโก๋กับพวกนมน้ำเต้าหู้ต่างๆจิ้มสังขยาแบบนี้นะคะนี่เขามาทำเป็นอาหาร
ค่ะ
อันนี้คือยังไงคะ
ฟิวชั่นคืออะไรอ่ะ
อันนี้คือปาท่องโก๋ยำทะเลค่ะ
ค่ะเป็นปาท่องโก๋ยำ
หืม
ใช่คือที่ที่ร้านเนี่ยมีครัวอาหารอยู่แล้ว
ทะเล ค่ะ
ค่ะ
เป็นครัวอาหารก๋วยเตี๋ยวต้มยำอาหารจานเดียวก๋วยเตี๋ยวตำลึง
อือ
ค่ะ
ที่เป็นต้มยำทะเล
ฮึ ค่ะ
ก็เอามาฟิวชั่นกัน
อ่
ค่ะ
คือปาท่องโก๋เป็นสิ่งที่เรามีอยู่แล้วมากับ
า ค่ะ
สายเลือดก็เอามารวมกันเป็นยำซึ่ง
อ่าฮะ เอามารวมเป็นยำยำทะเล
คือ เดี๋ยวนะพี่ปิงแต่แอร์กำลังมองว่าตอนแรกเนี่ยแอร์เข้าใจว่าปาท่องโก๋เนี่ยเหมือนเป็น feel อาหารหวาน
อ่าใช่
ถูกไหมมันจะดูเป็นกินเอาไปกินกับน้ำเต้าหู้กาแฟของว่าง
หรือของว่างช่วงบ่ายๆช่วงเช้าๆ
แต่คุณเอามาดัดแปลงให้กลายเป็นเมนูแบบอาหารอิ่มได้เลยอ่ะ
นี่ เป็นเมนูอาหารเลย คือแบบว่ามีพริกมีแบบความเปรี้ยวจากมะนาวอะไรอย่างเงี้ยใส่ลง่ไปนะคะก็สีสันนะคะสำหรับปาท่องโก๋แล้วอันนี้อะคะ
ใช่ ใช อันนี้เป็นปาท่องโก๋หมูเส้นกรอบ
อ่
หมู
ค่ะ
า
เส้นแล้วก็
หมูเส้นกรอบพริกเผาซึ่ง
มีพริกเผาโรยอืม
ใช่ค่ะหมูเส้นเนี่ยจะเป็นหมูเส้นที่ทางร้านเป็นสูตรเฉพาะของเรามันจะ
นี
อันนี
กรอบแล้วก็
้
่
มีหอม
อ่าหอมเจียวนะคะ
ใช่มันจะกรอบกว่าปกติมันเอาไว้ทานกับปาท่องโก๋
อือหือ
ค่ะ
ใช่
ค่ะแล้วนอกจากนี้มีมีมีเมนูไหนอีกไหมคะที่เอา
อ่ามีมีอันเนี้ย
ที่เป็นคาวใช่ไหมคะ
ปาท่องโก๋ไปฟิวชั่นค่ะ
ที่เป็นคาวก็จะถ้าที่ร้านนะคะจะมีปาท่องโก๋หน้าไก่
ค่ะ หน้าไก่
อืม
ปาท่องโก๋
อือหือ
<laughs> ปาท่องโก๋
น่ากิน
โอ
หมูแดง
นึกภาพออกเล้ยอ่ะน่ากิน
ใช่มันก็จะแบบมีน้ำเกรวี่ของหน้าไก่เยิ้มๆ
ค่ะ
แล้วก็มันก็จะซวบเข้าไปในปาท่องโก๋เนาะแล้วก็มี
โอ
นี่
้
ยำ
คุณปิงใครคิดสูตรอ่ะเก๋
โอ
คือ
มากเลย
้
คุณปกติความจริงถ้าไม่ใช่โควิดจะมีคุณพ่อคุณทิติกรเนี่ยมา
อ่ะ
ค่ะ
มาอยู่ด้วยก็จะ
ผู้บุกเบิกนะ
ค่ะ
เป็นผู้เป็นรุ่นที่สองเป็นต้นตำรับปาท่องโก๋ก็คือนอกจากที่บางลำพูเนาะ
หมายความว่า ค่ะ
ค่ะ
ที่เทเวศก็จะมีเอ่อที่เทเวศแล้วก็มีที่เยาวราชค่ะที่จะทอดตอนกลางคืน
ค่ะ
ก็จะเป็นสูตรที่คุณพ่อเป็น
อ๋อ
มาจากคุณพ่อ
มาสูตรคุณพ่อ
มาจากคุณพ่อ
เลยนะคะ
ด้วย
ใช่ค่ะ
อ้าวแต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้ล่ะถ้าเป็นแบบนี้ก็คือเป็น
อืม ถ้าเป็นเซตเซต
อันนี้กลับ
เซตมี
แบบนี้
บ้านค่ะ
สังขยามี
อืม
เขาเรียกว่ามีน้ำจิ้มอะไรบ้างคะ
สังขยาใบเตยสด
สังขยา
อ่
ค่ะใช่
dipping มีมี dip กี่อย่างคะนอกจากสังขยา
า
มีสังขยามีช็อกโกแลต
แล้ว ค่ะ
อุ๊ย
เนาะมีนมข้นเดี๋ยวถ้าเป็นหน้าหวานเนี่ยจะเดี๋ยวเราจะไปดูฝั่งนู้นกันว่า
อ๋อ นี่ อ่ะ move move
เรา
อุ๊ย
ไปฝั่งนู้น
จะทานยังไง
ค่ะ
หอม
ใช่ค่ะ
อ่าเดี๋ยวฝน move ไปฝั่งนู้นนะคะไปดูของหวานกันของคาวกันไปแล้วเราก็ต้อง
อ่ะ ใช
อันนี้ฝั่งนี้
ทานขอ่งหวาน
อุ๊ยทางนู้นเหรอพี่ฝนไปด้วย
นี่ นี่น้องแอร์เนี่ยมี เอ่อมีมะพร้าวด้วย แล้วก็มีฝอยทองโรยข้างหน้า
อุ้ย
ค่ะ
ขอหยิบมาดูนะ
โอ้
ขออนุญาตนะคะ
ค่ะ
นี่ อย่างนี้ อันนี้คือแรงบันดาลใจมาจากอะไรอะคือปกตินะ แอลว่าปาท่องโก๋กินกับสังขยาก็อร่อยมากๆแล้ว
อร่อยนะคะ
เอามะพร้าวอ่อนมาโรยด้วย
ค่ะ อันนี้คือด้วยความที่ร้านมันเอ่อปรับมาในทุกยุค คือตั้งแต่โกโต้รุ่งที่เป็นตอนเช้า
ค่ะ อือหือ
ทานแต่ตอนเช้าปาท่องโก๋ตอนนั้นทานแต่ตอนเช้า
อืม ค่ะ
พอเริ่มมาเป็นปาท่องโก๋เสวยเป็นเราเป็นเจ้าแรกที่นำสังขยา วัฒนธรรมการทานสังขยามาจิ้มกับปาท่องโก๋
ค่ะ
มาจิ้มกับปาท่องโก๋เป็น dipping อือหือ
เข้ามาในไทย ก็เป็นปาท่องโก๋เสวย ซึ่งสังขยาใบเตยอัน้เนี้ยคือมีมาห้าสิบสองปีแล้ว
โอ
ค่ะ
โหเข้ากันเข้ากัน
คุณปิ๊งแออยากรู้ว่าการเอาปาท่องโก๋มาย่างมันมีจุดเด่นยังไงอะมันจะอร่อยหรือมันจะหอมละมุนหรือว่าแอว่า
ค่ะ ค่ะ
แต่แอว่าดีนะ มันดูแบบ healthy ขึ้นอะดู
ใช
ค่ะ
สุขภาพดี่ยิ่งขึ้นอะ
ค่ะปิงขออนุญาตเอาอันนี้มาหยิบอันนี้นะขอโทษนะคะ
ได้สิ อ่าได้เลยคุณปิงยังไงเล่าสินี่ อันนี้ยังไงคะคุณปิง
อันนี้คือราดนม
อันนี้คือราดนมค่ะ แต่ว่าสิ่งที่มิงจะให้ดูอ่ะคือด้านในนี้ค่ะ
ราดนม ค่ะ ค่ะ
คือลองดูนะคะ
เขาจะแห้ง
คือเขาจะแห้งปกติเนี่ย สูตรปาท่องโก๋ของอากงอ่ะค่อนข้างผิว
อือฮึ
มันจะมีจุดเด่นคือผิวบาง
ค่ะ
กรอบ
กรอบด้านนอกและข้างในยังมีความชื้นและนุ่มอยู่
กรอบ อ๋อ
นี่
รสชาติมันก็จะไม่ใช่โดนัท
ค่ะ
มันคือปาท่องโก๋ซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ปาท่องโก๋
สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากพอเอาสูตรดั้งเดิม เจ็ดสิบปีเนี่ยมาย่าง
ของอากงอะมาย่างปุ๊บ
พอย่างปุ๊บ
อือฮึ
น้ำมันมันก็จะออกเนอะด้านนอก มันทำให้ข้าง
ค่ะ
อือฮึ
นอกกับบางขึ้นกว่าเดิมกลิ่นก็จะส่งกลิ่นมากขึ้น
อ่า
กลิ่นหอมจริงๆ
ใช
คุณผู้
่และ
แอร์ขออนุญาตนะคีบแบบคุณปิงค้างไว้นะ
ชม นี่
ให้คุณผู้ชมได้ดูข้างในนะ
ค่ะ
แล้วเมื่อกี้ขนาดแค่คุณปิงคีบนะ มันยังได้ยินเสียงกรอบเลยอ่ะ
กรอบกรุบกรุบข้างนอกอ่ะ
ใช่ เพราะปกติ อันเนี้ยต้องบอกว่าเขาราดก่อนเข้ารายการนะคุณผู้ชม แต่ว่ามันยังมีความกรอบอ๋อ
อืม ไม่ยม ไม่ยมใช
ไม่ยกใช่
ใช่่
ใช้ใช้คำนี้เพราะว่าคือนอกจากทอดแล้วเอามาย่างเสร็จปุ๊บผิวสัมผัสด้านนอก texture เขาจะมีความกรอบขึ้น แล้วเนื้อด้านในก็คือจะอ่าแห้งขึ้นนะคะ แต่ว่ายังคงความอร่อยเป็นแบบปาท่องโก๋
ค่ะ คุณปิงขายยังไงอะปกติขายเป็นตัวไหม
อืม
ปกติขายเป็นกล่องค่ะก็จะเป็นกล่องด้านใช่ค่ะ
ค่ะเป็นเซตแบบนี้ ค่ะ
อ่าขายยังไงจ๊ะ
เซตสามตัว
เซตสามตัวค่ะ
พร้อมกับ dipping
แล้วก็ dipping หนึ่งจะอยู่
ค่ะ
ค่ะ
ในกล่องแบบนี้ ถ้าเกิดเป็นกลับบ้านวิธีมันก็จะมีวิธีด้านหลังค่ะว่า
เออ
ค่ะ เราต้องอุ่นยังไงอือฮึ
จะทานแบบไหนดีคือซึ่งเนี่ยมันจะมีเขียนอยู่ว่าเฮียเฮียตักแนะนำ
อ่
อ่าฮ
คือ
า
ะ
อร่อยที่สุดคือเอาเข้าหม้อทอดค่ะ
หม้อทอด
ใช่เอา
อ๋อ
ไร้น้ำมันอืม
เข้าหม้อทอดเองหม้อทอดไร้น้ำมันเองสองร้อยองศา
ค่ะ
ค่ะ
ก็จะได้เลย
โอ้
หลังจากนี้มันจะมีจุดเด่นหนึ่งที่หลังจากที่เราเอามาย่างแล้ว
ค่ะ
อาจ
ค่ะ
ค่ะ
จะเดี๋ยวจะมีโชว์ให้ดูค่ะ คือ
อืม
มันจะทำให้ปาท่องโก๋มีแคลอรี่เหลือแค่ร้อยร้อยสี่สิบเป็นแบบอาหาร
อ๋
เหมือน
คลีน
อ
การย่างก็คือเหมือนรีดน้ำมันออกไปด้วยก็ดีต่อสุขภาพขึ้น
ใช่ด้วย
นอกจากนี้ในร้านยังมีเมนูเครื่องดื่มต่างๆด้วย
นี่ไง เมนูเครื่องดื่ม
ค่ะ
แต่เอาอย่างนี้ดีกว่า
ต่างๆแพ็คเป็น
อยากให้คุณอ่ะ คุณผู้ชมเนี่ยนะคะ ไปตามสั่งกันได้เลยนะ
ค่ะ
และวันนี้คุณปิ๊งไหนๆมาแล้วเนี่ยนะคะ ก็มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เป็นแบบโปรโมชั่นน่ารักน่ารักสำหรับพวกเรา Her Day ด้วยนะคะ
ใช่
คือกติกาง่ายๆเลยอย่างนี้นะคะสิบท่านแรกค่ะ ให้ส่ง เอส เอ็ม เอส นะ ส่งข้อความ เอส เอ็ม เอส นะคะ มาที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด เก้ สองสามหกสาม ศูนย์แปดหนึ่ง แปดแปดเก้า สองสามหกสาม นะคะ สิบท่านแรกแล้วก็ส่งมาค่ะ แล้วก็บอกว่าชอบกินปาท่องโก๋กับอะไร
อ่า
อ่า นะคะ
ส่งมาปุ๊บสิบท่านแรกเนี่ยนะคะ จะได้รับอะไรอะคะ
อืม
จะได้รับชาไทยค่ะ ที่ทางร้านเนี่ยเราบ่มชาใบชาเอง
โอ
มันก็จะเป็นแบ้บนี้ค่ะ
อ่
นี
เป็นชาไทยหนึ่ง่แก้วไป
า
ค่ะ
เลย เมื่อไปแจ้งว่ามาจาก Her Day ค่ะ
อ่า
นี่
น่ารักมากๆ
สุดยอดมากๆ ถ้าสมมติว่าจะสั่งก็สามารถเข้าไปในทางโซเชียลได้เลย
ใช
ได้ค่ะปาท่องโก๋คาเฟ่ค่ะ
่ค่ะ ค่ะ มีทั้ง
นี่
ไลน์ มีทั้ง Instagram แล้วก็ Facebook ด้วยนะคะ ก็ติดตามกันได้
ได้
ไปสั่ง Delivery ก็ได้เนาะ
ช่วงนี้ Delivery ได้นะคะ
ได้ค่ะ
ได้เลยค่ะ
เปิดตลอดทั้งวันเลยปะคะเปิด
เปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าค่ะ
ถึง
จนถึงหนึ่งทุ่มค่ะ
โอ้
อ่า
ทานได้ยาวๆทั้งวันเลยนะคะ
ได้เลยวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณปิงมาก ๆเลยนะ
ค่ะขอบพระคุณมากนะคะ ขายดีเฮงๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
น่ากิน
ค่ะน่าทานมาก เอาล่ะ
ใช่
วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ แต่ว่าวันพรุ่งนี้นี่โอ้โห แขกรับเชิญของเราก็น่าสนใจเหมือนกันค่ะน้อง่แอร์ค่ะ
ใช
เป็นเรื่องราวของคุณครูนะคะ เป็นครูหญิงข้ามเพศค่ะ ที่ใช้เวลากว่า
อืม
สิบสาม ปีพิสูจน์ตนเองนะคะว่าเธอมีใจนะคะที่จะเป็นคุณครูที่เต็มเปี่ยม แล้วก็ยอมแต่งกายเป็นผู้ชายเพื่อให้ได้สอนเด็กที่เธอรักนะคะ แล้วก็ต้องการถ่ายทอดวิชา เดี๋ยวพรุ่งนี้มาพูดคุยกันนะคะกับครูกอล์ฟนั่นเองแขกรับเชิญของเราในวันพรุ่งนี้นะคะ
พลาดไม่ได้เลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
รับรองว่าได้รับแรงบันดาลใจไปกันอย่างแน่นอนนะคะ แต่ว่าวันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะคุณผู้ชม ต้องขอขอบคุณเจ้าภาพพิธีกรจากมิสซิมิงด้วยค่ะ
ค่ะ วันนี้เราทั้งสามคนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Her Day วันของเธอ